เมื่อพูดถึงของสะสมที่แฟนๆ K-POP หลายคนเก็บสะสมกัน สิ่งหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆ นั่นก็คือ photocard ไอเทมที่เรียกได้ว่าเป็นของสะสมอันดับหนึ่งของวงการ K-POP เลยทีเดียว และในวันนี้เราจะมารู้จักความเป็นมา ตั้งแต่จุดเริ่มต้นรวมถึงเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อจากนี้ ในวิดีโอคอนเทนต์ตัวนี้กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานั้น ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยรับชมคอนเทนต์ของผมมาตลอด เพราะว่าตอนนี้ช่อง Thumbster ได้เดินทางมาถึง 50,000 sub แล้วครับ และเมื่อบรรลุเป้าหมายเดิมที่ตั้งใจไว้ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายใหม่ ซึ่งต่อไปก็คือ 100,000 sub เพื่อที่จะได้รับปุ่มเงินนั่นเอง ซึ่งทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้ก็สามารถช่วยผมได้ ด้วยการกดปุ่ม subscribe ช่อง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนว่า photocard คืออะไร มันคือการ์ดรูปถ่ายศิลปินที่มักจะมาเป็นของแถมควบคู่กับสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวอัลบั้ม Season Greetings หรือแม้แต่แท่งไฟก็ยังมี โดยจุดเริ่มต้นของ photocard นั้นก็ได้เกิดขึ้นในปี 2010 ซึ่งอัลบั้มแรกที่มีของแถมประเภทนี้ก็คืออัลบั้ม O ของสาวๆ Girls' Generation ที่เมื่อวางจำหน่ายครั้งแรกก็เกิดกระแสที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก และมีคนซื้อเก็บสะสมกันอย่างมากมาย ซึ่งก็แสดงเห็นถึงวิสัยทัศน์ของค่าย SM ในตอนนั้นเป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกเขาเคยลองผิดลองถูกจะถึงขั้นเคยขาย DNA ของศิลปินก็เคยทำมาแล้ว แต่ก็มาแจ็คพอตแตกกับระบบ photocard นี้ และยังเป็นเทรนด์ส่งเสริมการขายที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันทำให้ค่ายอื่นๆในวงการ K-POP ต้องดำเนินรอยตามในเวลาต่อมา ซึ่งรูปแบบ photocard ที่มีในปัจจุบันนั้น ที่เห็นหลักๆก็จะมีอยู่ 2 แบบ นั่นคือ photocard ที่เป็นภาพถ่ายสตูดิโอดูสวยงามน่าเก็บสะสม และอีกแบบที่กำลังมาแรงในช่วงหลังนี้ นั่นคือเซลฟี่ photocard ที่ให้ศิลปินคนนั้นๆถ่ายภาพเซลฟี่ของตัวเอง ในมุมมองที่น่ารักและดูเข้าถึงง่าย ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้ศิลปินได้นำความคิดสร้างสรรค์ต่างๆมาอย่างมากมายทำให้ photocard ของตัวเองไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ตัวอย่างเช่น D.O. ของ EXO ที่ถ่ายภาพหน้าผากของตัวเองในสมัยที่เขายังไว้ทรง skinhead จนกลายเป็นเทรนด์ไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ต หรือวงที่ตลกที่สุดวงหนึ่งในวงการอย่าง Super Junior ที่ทำมาหมดแล้วทั้ง photocard ถ่ายรูปคู่กับแม่ตัวเอง photocard ตอนกำลังอาบน้ำหรือเอาภาพติดบัตรมาใช้เป็น photocard ดื้อๆก็เรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับวงการไม่น้อยเช่นกัน ซึ่งด้วยจำนวน photocard ที่มีมากมายมหาศาลต่อหนึ่งอัลบั้มนั่นเอง ก็ทำให้การสะสม photocard นั้นมันทั้งน่าตื่นเต้นและน่าเหนื่อยในเวลาเดียวกัน เพราะแฟนๆจะรู้ photocard ที่พวกเขาได้รับก็ต่อเมื่อเปิดอัลบั้มเท่านั้น และเนื่องจาก photocard จะถูกสุ่มเข้าไปในอัลบั้ม มันจึงมีโอกาสน้อยที่แฟนๆจะได้รับ photocard ที่มีสมาชิกคนโปรดของตน ในบางครั้งก็จะมี photocard จากงาน fansign อื่นๆเข้ามาอีกด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ความต้องการที่จะสะสมของแฟนๆมีเพิ่มมากขึ้นนำไปสู่การที่แฟนเหล่านั้นตัดสินใจที่จะซื้ออัลบั้มมากกว่า 1 ชุด เพื่อที่จะได้สะสมการ์ดสมาชิกที่ชื่นชอบให้จนครบ จนในบางครั้งมันก็ทำให้เกิดปัญหาขยะจำนวนมาก จากอัลบั้มที่ซื้อมาเพื่อเก็บ photocard เท่านั้น และก็ทิ้งอัลบั้มจนกลายเป็นการเปลืองทรัพยากรโดยใช่เหตุไปในที่สุด ซึ่งในความจริงก็มีศิลปินที่รู้ถึงปัญหานี้ และพยายามจะปล่อยอัลบั้มที่เป็นมิตรกับธรรมชาติมากขึ้น ตัวอย่างเช่น J-Hope กับอัลบั้ม Jack in the Box ที่ทำจากวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีซีดีแต่มาพร้อมกับ QR card ที่เอาไว้ใช้ดาวน์โหลดเพลง และ photocard อีก 2 ใบนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ โดยนอกจากจะมาในรูปแบบของแถมจากอัลบั้มแล้ว photocard นั้นยังอยู่ในตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างแฟนๆเช่นกัน เพราะมันก็มีแฟนๆที่ต้องการแลกเปลี่ยน photocard อย่างในกรณีที่พวกเขาได้การ์ดซ้ำหรือไม่ได้การ์ดสมาชิกที่ตัวเองต้องการ โดยแทนที่จะซื้ออัลบั้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คอลเลกชันของตัวเองครบ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีที่ง่ายและน่าจะประหยัดงบมากกว่านั่นเอง มันจึงทำให้การซื้อขายแลกเปลี่ยน photocard ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่แฟนๆ K-POP ที่อยู่ในสายนักสะสมตัวยง โดยราคาของ photocard เหล่านี้ก็มักจะขึ้นอยู่กับโอกาสในการสุ่ม photocard ใบใดใบหนึ่งในอัลบั้ม และราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงของ member ของวงที่อยู่ในการ์ดอีกด้วย จนในบางครั้งเราก็มีปัญหาเรื่องราคาประมูลที่สูงเกินกว่าควรที่จะเป็น มี photocard บางใบที่เป็น Exclusive Card ได้ถูกนำมาขายในราคาสูงจนแทบจะเท่าค่าตั๋วคอนเสิร์ตเลยก็มี แต่ในปัจจุบันนั้น ด้วยเทคโนโลยีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ก็ได้มีการนำระบบต่างๆ มาใช้ควบคู่กับวงการ K-POP ตัวอย่างเช่น digital photocard ที่อยู่ในแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมเช่นกัน และนอกจากจะช่วยลดปัญหาขยะได้แล้ว ข้อดีอีกอย่างของ photocard ชนิดนี้ก็คือมันจะไม่มีวันชำรุดและเสียหาย ที่อาจจะมาทั้งการเก็บรักษาที่ไม่ดี หรือจากข้อผิดพลาดในขั้นตอนการผลิต photocard นั่นเอง แถมสำหรับบางคนนั้น นี่อาจจะเป็นการเรียกดูคอลเลกชันที่ง่ายและสะดวกกว่าการเปิดหนังสือ photocard เสียด้วยซ้ำ โดยตัวอย่างของ digital photocard นั้นก็จะเป็นวงไหนไปไม่ได้ นอกจากวงที่ Thumbster กำลังบ้าสุดๆขนาดนี้อย่าง Triple S ที่ photocard หรือ Object นั้น ถูกบรรจุอยู่ในแอปที่ชื่อว่า Cosmo ที่สามารถใช้แลกเปลี่ยนกับผู้ถือแอปคนอื่นๆได้ กลายมาเป็น NFT รูปแบบหนึ่งนั่นเอง โดยถึงการสะสม photocard จะเป็นงานอดิเรกที่มอบความสุขให้กับแฟนๆได้ดี แต่การที่เราหมกมุ่นมากเกินไป ก็อาจจะนำมาสู่ความลำบากในบางครั้ง เนื่องจากการใช้จ่ายอย่างลืมตัวมากจนเกินความพอดี ผมจึงอยากให้ทุกคนได้รู้ไว้ว่า การสนับสนุนศิลปินที่เรารักนั้น ยังมีอีกหลายรูปแบบ การมี photocard หรือไม่มีมันไม่ใช่ทุกอย่าง เพราะแม้แต่ศิลปินบางคนเองก็ได้กล่าวไว้ว่าระวังตกเป็นทาสของ photocard เพราะความสุขที่แท้จริงนั้น อาจจะเป็นการที่แฟนๆ ได้เห็นศิลปินที่ตัวเองรักและชื่นชอบ มีความสุขก็เป็นได้ ก็จบไปแล้วครับกับเรื่องราวของ photocard สำหรับใครที่สะสมสิ่งนี้กันอยู่ ก็ลองมาแชร์กันครับว่าเก็บของใครอยู่บ้าง และ photocard ของศิลปินคนไหนที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานที่สุด มาแสดงความเห็นในโซนคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ